ที่ใช้แบบ นะให้เราไปปลูกป่าไปทำแบบนี้ให้มันมีของแล้วก็เอาของมาทำนะครับ อันนี้หลัก กสิกรรมธรรมชาตินะครับ ไม่มีอะไรยากเลยเรื่องง่ายๆนะครับ เราเรียนแบบธรรมชาติมาสังเกตในป่าเขาเนี่ยไม่มีใครไปใส่ปุ๋ย ไม่มีใครไปรดน้ำให้ทำไมถึงมีต้นไม้ทำไมถึงบรรพบุรุษเราไปเอาไม้มาสร้างบ้านได้นะครับ อันนี้ก็ดึงวิถีจากในป่ามาเลยนะครับ มันก็ ในป่ามันจะมีใบไม้ทับถมเนาะ โดยเฉลี่ยมันจะมี 3 ชั้นนะครับ ชั้นข้างล่างคือชั้นที่ย่อยสลายแล้ว ชั้นที่ 2 ก็คือชั้นที่เกือบย่อยสลาย ชั้นข้างบนก็คือชั้นที่ร่วงลงใหม่นะครับ เนี้ยก็คือดึงจากธรรมชาติมาเหมือนที่อาจารย์ยักษ์บอกว่าการเกษตรบ้านเราสมัยใหม่เนี้ย ทำกันผิดนะครับ คือใบไม้หล่นก็เผา เกี่ยวข้าวเสร็จก็เผาฟางทิ้งนะครับ แล้วก็มันสร้างมลพิษมลภาวะที่ไม่ดีด้วยนะครับ ถ้าใช้หลักเนี้ยง่ายอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ หลักกสิกรรมธรรมชาติ พอเรา ปลูกต้นไม้ไปเนาะอันนี้ใช้ที่นี่นะครับ ทดลองแล้วเห็นผลจริง บอกได้อะไรสงสัยตรงไหนบอกได้ พอเราปลูกต้นไม้ไปเสร็จนะครับ เราใช้วิธีการห่ม การห่มในที่นี้ใช้อะไรก็ได้ ใช้หญ้าแห้งก็ได้ใช้ใบไม้ก็ได้ใช้อะไรก็ได้ที่เรามีว่า เป็นวัตถุดิบธรรมชาติเนาะที่เรามีเอามาใช้ได้หมดเลย ดึงมาใช้ได้หมด วิธีห่มนะครับ ห่มหนา1ฝ่ามือตั้งนะครับ สมมุติว่าพื้นอยู่ตรงนี้เนาะ น้อยสุดคือ1ฝ่ามือตั้งนะครับ ความหนาของฟางเหมือนที่อาจารย์ยักษ์บอกเฮ้ยห่มแล้วห่มแล้วห่มแล้วไปดูแค่ 2-3 เส้นนะมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ อย่างน้อย1ฝ่ามือตั้งนะครับ หนาขึ้นมาจากพื้น จะใช้ฟางใช้ใบไม้ใช้หญ้าแห้งอะไรได้หมด เนาะ วิธีการห่มเวลาเราปลูกต้นไม้ไปแล้วเราห่มเป็นรูปโดนัทรู้จักโดนัทนะครับ ขนมเนาะมันจะมีรูตรงกลาง เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้นะครับไม่งั้นรากมันจะเน่า เวลาห่มถ้าเราสุมไปตรงโคนมันเนี่ยรากมันจะเน่า เราห่มไว้เว้นรูตรงกลางนะครับ เป็นรูปโดนัทนะครับ ความกว้างออกก็คืออย่างน้อยคือทรงพุ่ม นะครับ ทรงพุ่มของต้นไม้อยู่ไหนเราห่มมาแค่นั้นอย่างนี้ นี่คือตัวอย่างต้นกล้วยเวลาวิธีห่มก็คือห่มมาตรงทรงพุ่มมัน ทรงพุ่มมันอยู่ไหนรากมันหากินแนวนั้นนะครับ แต่ถ้าเรามีเยอะยิ่งดีนะครับ ให้ห่มห่างออกจากทรงพุ่มมาเนี่ย1 เมตร นะครับ โดยอย่างน้อย1 เมตร แต่ถ้าเรามีฟางหรือมีใบไม้จำกัดเนี่ยอย่างน้อยขอแค่ รอบทรงพุ่มนะครับ เพราะว่ารากเขาจะมาหากิน วิธีการห่มก็ห่มแบบนี้นะ หลักกสิกรรมธรรมชาติคือการห่มดินนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแห้งชาม ไม่ใช่เอาปุ๋ยแห้งมาใส่ชามแล้วเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ เป็นการแบบ สำนวนเนาะแห้งชามน้ำชามใส่ปุ๋ยแห้งแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะครับ เวลาก็เหมือนคนเราเวลากินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ติดคอนะครับ อ่ะพอห่มเสร็จแล้วเราใส่ปุ๋ยแห้งปุ๋ยแห้งเดี๋ยวมีไปเรียนนะครับ ไปเรียนที่นู่นนะครับ ปุ๋ยน้ำเดี๋ยวเราเรียนที่นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำวิธีการใส่นะครับ ราดดิน1ต่อ200นะครับ เราได้ปุ๋ยน้ำมาเนี่ย1ลิตร ต่อน้ำ200 ลิตร ใช้ลดราดดิน นะครับ ถ้าฉีดพ่นทางใบเนี่ย1ต่อ400นะครับ ต้องเจือจางหน่อยเพราะว่าไม่งั้นนี่ใบไหม้นะครับ เจือจางหน่อย ถ้าฉีดพ่นทางใบ เราทางราก200 ทางใบ400นะครับ แล้วก็พืชใบอ่อน เช่นสะระแหน่ ผักแพ้วอะไรพวกนี้ สลัด1ต่อพันขึ้นไป หรือว่าอ่อนที่สุดอ่ะค่อยเติมเอาถ้าเข้มไปมันทำให้ใบไหม้นะครับ ถ้าใส่เยอะเกินวิธีแก้ไง แก้คือการอัดน้ำตามเยอะๆนะครับ อัดน้ำตามเยอะๆนะวิธีแก้ถ้าเราใส่เยอะนะครับ อันนี้มีใครสงสัยไหมครับ เรื่องหลักกสิกรรมธรรมชาติคือง่าย ๆ คืออะไรครับหนึ่งคือต้อง ห่มดินแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแห้งชาม
น้ำชาม
น้ำชามนะครับอันนี้คือหลักกสิกรรมธรรมชาติง่าย ๆนะครับ